สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ ISOPTIK Eye Care กันอีกครั้งนะคะ วันนี้หมอจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไทรอยด์กับอาการทางตานะคะ อาการทางตาจากโรคไทรอยด์หรือ Thyroid eye disease เป็นความผิดปกตินอกต่อมไทรอยด์ที่พบบ่อยที่สุดนะคะ โรคนี้เป็นโรคของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมีความผิดปกติต่ออวัยวะของตัวเองค่ะ มักจะสัมพันธ์กับความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ทำงานมากผิดปกติ จากไทรอยด์เป็นพิษ Graves' disease หรือต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยผิดปกติจาก Hashimoto thyroiditis แต่อย่างไรก็ตามความรุนแรงของอาการทางตาจากโรคไทรอยด์เนี่ยอาจจะไม่สัมพันธ์กับความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ก็เป็นได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะตรวจพบว่าอาการทางตาจากโรคไทรอยด์เนี่ยมีความรุนแรงค่อนข้างมาก แต่เมื่อเราไปเจาะเลือดตรวจแล้วเราพบว่าระดับไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติ ก็จะเกิดการอักเสบขึ้นกับกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกรอกตา เมื่อกล้ามเนื้อมีการอักเสบก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เมื่อกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะดันให้ตาเนี่ยโปนออกมาข้างหน้า จึงเกิดภาวะตาโปนขึ้น และนอกจากกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว ในบางส่วนก็ยังกลายเป็นผังผืดอีกด้วย เมื่อกล้ามเนื้อกลายเป็นผังผืด ก็ทำให้เรากรอกตาได้ไม่สุด จึงเกิดภาวะเห็นภาพซ้อน หรือภาวะตาเหล่ได้นะคะ นอกจากนี้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการลืมตาเนี่ยก็ยังเกิดผังผืดเช่นเดียวกัน เมื่อกล้ามเนื้อที่ใช้ในการลืมตาเกิดผังผืด จะเกิดภาวะหนังตาเลิกขึ้นนะคะทำให้เราดูเหมือนคนไข้เนี่ยมีภาวะตาเหลือก และในบางคนอาจจะเกิดภาวะหลับตาไม่สนิท เมื่อหลับตาไม่สนิทก็จะเกิดภาวะตาแห้ง หรือเกิดภาวะการติดเชื้อที่กระจกตาตามมาได้นะคะ ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะตรวจพบเยื่อบุตาขาวบวม หรือผิวหนังบริเวณรอบดวงตาบวมก็เป็นได้ค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกรอกตามีขนาดใหญ่ขึ้น ในผู้ป่วยบางรายอาจจะมีการไปกดเบียดกับเส้นประสาทตาทำให้การมองเห็นแย่ลง ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายที่สุด ภาวะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานมากผิดปกติเนี่ย นอกจากอาการทางตาแล้วก็ยังมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยได้ เช่น อาจจะมีมือสั่น ใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว น้ำหนักลด ท้องเสีย ส่วนคนที่มีภาวะไทรอยด์ต่ำ ก็มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยได้ เช่น หัวใจเต้นช้าลง เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย น้ำหนักขึ้น หรือท้องผูกเป็นต้นนะคะ อาการทางตาจากโรคไทรอยด์เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีช่วงที่การอักเสบรุนแรงสลับกับช่วงที่การอักเสบสงบลงนะคะ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีช่วงที่มีการอักเสบรุนแรงเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นก็จะสงบลง หลังจากการอักเสบสงบลงแล้วอาจจะมีอาการบางอย่างหลงเหลืออยู่ เช่นอาจจะมีตาโปนอยู่ อาจจะมีหนังตาเลิกอยู่ หรือมีตาเหล่อยู่ก็เป็นได้ค่ะ การรักษาของโรคก็วิธีการรักษานะคะ อันดับแรกเราก็ให้ทุกคนเนี่ยงดสูบบุหรี่นะคะ เนื่องจากมีงานวิจัยรองรับชัดเจนว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมีผลทำให้อาการทางตาจากโรคไทรอยด์เนี่ยแย่ลงอย่างชัดเจนค่ะ อันที่2เราก็จะรักษาระดับไทรอยด์ฮอร์โมนให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมีความผิดปกติเพิ่มขึ้นได้ แต่ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อตาที่ผิดปกติไปแล้วกลับสู่สภาวะปกติได้นะคะ ข้อ 3 ในคนที่มีภาวะหลับตาไม่สนิท หากมีอาการเพียงเล็กน้อย ในตอนกลางวันเราก็จะใช้การหยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆนะคะ ส่วนก่อนนอนแล้วก็อาจจะป้ายขี้ผึ้งหรือว่าใช้เทปช่วยปิดนะคะ ก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองได้ ส่วนในคนที่หลับตาไม่สนิทอย่างมากจนเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นอาจจะมีกระจกตาติดเชื้อ ก็อาจจะพิจารณาว่าจะต้องผ่าตัดเปลือกตาร่วมด้วยหรือไม่นะคะ ข้อ 4 ค่ะ ในคนที่มองเห็นภาพซ้อน เราจะใช้การปิดตาข้างหนึ่งเพื่อช่วยลดการเห็นภาพซ้อนลงชั่วคราว แต่เมื่อการอักเสบสงบลงแล้ว และยังคงเห็นภาพซ้อนหรือมีภาวะตาเหล่อยู่ หากเห็นภาพซ้อนเพียงเล็กน้อย เราอาจจะใช้แว่นที่มีปริซึมช่วยในการหักเหแสง เพื่อลดการเห็นภาพซ้อนลงได้ แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องตาเหล่นะคะ แต่ในคนที่มีการเห็นภาพซ้อนในปริมาณเยอะ หรือมีตาเหล่เยอะเนี่ย เราอาจจะต้องอาศัยการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาเพื่อรักษาภาวะดังกล่าวนะคะ ข้อ 5 ในคนที่เส้นประสาทตาเนี่ยถูกกดเบียดจากกล้ามเนื้อตาที่ใหญ่ขึ้น การรักษาก็คือเราจะให้สเตียรอยด์ในปริมาณสูง หรือการฉายแสงไปบริเวณเบ้าตาและกล้ามเนื้อตา เพื่อลดขนาดกล้ามเนื้อตาลงนะคะ หากไม่ได้ผลลำดับถัดไป เราก็จะใช้การผ่าตัดเอากระดูกเบ้าตาออกบางส่วน เพื่อขยายเบ้าตาให้กว้างขึ้น ก็จะช่วยลดการกดเบียดได้ค่ะ หากท่านใดมีอาการที่สงสัยว่าเป็นอาการทางตาจากโรคไทรอยด์ก็อย่าลืมไปพบแพทย์และรักษาต่อไปนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ